สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะพบกันอีกเช่นเคยนะคะในเวลาสบายๆของทุกท่านนะคะกับดิฉันเพ็ญศิริปัญญารชุนนะคะในรายการ Smart Life วัยเกษียณค่ะ วันนี้นะคะท่านผู้ฟังคะก็อยากจะมาชวนท่านผู้ฟังคุยนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องนึงของผู้สูงอายุนะคะก็คือเรื่องของ การทำยังไงที่จะทำให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพใจที่ดีนะคะซึ่งเรื่องนี้ สำคัญไม่แพ้กับเรื่องของการ ดูแลเรื่องสุขภาพกายของผู้สูงอายุเลยนะคะ ทำไมสุขภาพใจถึงเป็นเรื่องสำคัญนะคะเราก็คงเคยได้ยินกันบ่อยๆนะคะที่คนส่วนใหญ่ค่ะมักจะพูดกันว่า ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวนะคะซึ่งเกิดเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จริงมากๆเลยนะคะเพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความสบายใจไม่มีความวิตกกังวลในเรื่องใดๆนะคะมันก็ทำให้เรามีความสุขได้ในทุกๆวันนะคะ แล้วถ้าเรามีความสุขนะเราก็จะมองโลกในแง่ดีนะคะถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหาอะไรที่เข้ามากระทบในชีวิตของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเจ็บป่วยในอวัยวะต่างๆนะคะโรคภัยไข้เจ็บนะคะหรือไม่สบายใจเรื่องอะไรเราก็ยังจะมีกำลังใจในการที่จะเดินหน้าต่อไป นะคะแล้วก็ต่อสู้กับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรานะคะวันนี้ค่ะเราจะมาคุยกันนะคะว่าอะไรนะคะที่เป็นสาเหตุทำให้ผู้สูงอายุเกิดความไม่สบายใจหรือทำให้ผู้สูงอายุเกิดความวิตกกังวลนะคะสิ่งไหนจะเป็นสิ่งที่ทำให้ ผู้สูงอายุสามารถที่จะ บรรเทาความกลัดกลุ้มใจหรือความไม่สบายใจไปได้นะคะอะไรที่จะทำให้ผู้สูงอายุมีความสุขได้บ้างนะคะวันนี้เรามาฟังกันนะคะก่อนอื่นค่ะท่านผู้ฟังเรามาดูกันก่อนนะคะว่าอะไรบ้างนะคะที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้สูงอายุเกิดความไม่สบายใจนะคะแน่นอนค่ะเรื่องแรกเลยนะคะก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะเพราะว่าสภาพร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปตามวัยที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ การเสื่อมถอยของอวัยวะต่างๆนะคะเช่นผู้สูงอายุบางท่านนะคะพอเริ่มเข้าวัยเกษียณแล้วเนี่ยบางท่านก็อาจจะมีอาการปวดข้อปวดเข่านะคะบางท่านก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสายตาเรื่องการได้ยินนะคะ อันนี้ก็ไม่นับถึงการเปลี่ยนแปลงอื่นๆที่มาพร้อมกับวัยด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผมที่เปลี่ยนสีนะคะเป็นสีขาวหรือว่าผิวหนังที่เริ่มแห้งนะคะเหี่ยวย่นนะคะ คือผู้สูงอายุบางท่านก็อาจจะยอมรับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้นะคะ หมายถึงสภาพร่างกาย ภายนอกนะคะแต่ว่าผู้สูงอายุบางท่านก็อาจจะยอมรับได้ยากนะคะ แม้จะทำความเข้าใจแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของกฎ ธรรมชาติต่างๆนะคะก็แต่ความที่เราอยู่ในสังคมนะคะมันก็เก็บเอามาเป็น ข้อวิตกกังวลไม่ได้นะคะเมื่อเวลาที่รูปลักษณ์ของเราเปลี่ยนแปลงไปนะคะ อันที่สองค่ะปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะอันนี้สุขภาพ ที่เจาะจงไปในเรื่องของโรคประจำตัวต่างๆที่หรือโรคเรื้อรังต่างๆนะคะที่ผู้สูงอายุก็อาจจะต้องเริ่มพบเจอกันได้บ้างแล้วนะคะเมื่ออายุ60นะคะ แล้วก็ เรื่องถ้าเกิดเป็นโรคพวกนี้แล้วแน่นอนค่ะมันก็ต้องรักษากันอย่างต่อเนื่องนะคะไม่ว่าบางคนอาจจะแบบเป็นเบาหวานความดันนะคะเป็นความดันโลหิตสูงอย่างเงี้ยนะคะโรคไตนะคะหรือว่า เป็นเกี่ยวกับเรื่องของหลอดเลือดอย่างเงี้ยซึ่งโรคเหล่านี้ค่ะเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันก็รักษาหายขาดได้ยากนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็อาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลเป็นจำนวนมากนะคะ รวมถึงก็ต้องไปพบแพทย์อยู่เป็นประจำนะคะทำให้ ผู้สูงอายุที่ป่วยเป็นโรคเรื้อรังส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายนะคะแล้วก็อาจจะนะคะเกิดปัญหาในเรื่องของจิตใจตามมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่เราจะต้องระมัดระวังในการปฏิบัติตัวนะคะเช่นผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานหรือโรคไตก็อาจจะต้องควบคุมอาหารนะคะทานอาหารอร่อยๆอย่างที่เคยชอบก็ไม่ได้แล้วนะคะใครที่เป็น เรื่องของไขมันในเลือดสูงอย่างเงี้ยนะคะอาหารมันอาหารอร่อยๆที่แบบมีไขมันที่ชอบทานสมัยก่อนก็ทานไม่ได้แล้วนะคะ หรือถ้าเกิดว่า คุมตัวเองดีๆไม่ได้นะคะคือถ้าเกิดว่ามีปัญหา โรคเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยอาการทรุดหนักลงอย่างเงี้ยก็อันนี้แน่นอนค่ะส่งผลกระทบทั้งสุขภาพ ใจสุขภาพกายรวมถึงคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุเป็นอย่างมากนะคะ เรื่องต่อไปค่ะก็คือ อันนี้ก็เคยพูดกันไปหลายครั้งนะคะก็คือเมื่อ เราก้าวเข้าสู่วัยทองนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะเจอปัญหาเกี่ยวกับระดับของฮอร์โมนที่ลดน้อยลงนะคะทีนี้การทำงานของฮอร์โมนในร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ย ก็ส่งผลให้เกิดอาการข้างเคียงได้เยอะนะคะเช่นหงุดหงิดง่ายร้อนวูบวาบนอนไม่หลับหรือว่าบางคนก็เหงื่อออกหนาวๆร้อนๆอย่างเงี้ยนะคะซึ่งอาการเหล่านี้ค่ะมันก็ไม่ได้แบบเป็นอาการที่รุนแรงต่อร่างกายแต่ว่ามันส่งผลอย่างมากมากเลยนะคะต่ออารมณ์ความรู้สึกของเรานะคะเราอาจจะเกิดอารมณ์แปรปรวนนะคะเกิดความเครียดนะคะบางคนเนี่ยก็ ขวางหูขวางตาไปหมดนะคะทะเลาะกับคนรอบข้างนะคะบางคนก็อาจจะเกิดอารมณ์ซึมเศร้านะคะหงุดหงิดขี้ระแวงวิตกกังวล หรือเอาแต่ใจตัวอย่างนี้ก็มีบางท่านนะคะ เรื่องต่อไปค่ะที่ต้องเผชิญเลยนะคะก็คือในเรื่องของความสูญเสียนะคะโดยเฉพาะในวัยผู้สูงอายุที่ แน่นอนค่ะอยู่ในวัยนี้เราก็มีแนวโน้มที่เราจะต้องพบกับการพลัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รักนะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่คู่ชีวิตหรือญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่เราเคยรักใคร่สนิทสนมกันก็ต้องมาจากไปนะคะทีนี้พอเราเกิดการสูญเสียแน่นอนค่ะเราก็เกิดความรู้สึกเศร้านะคะเสียใจว้าเหวนะคะก็อาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งนะคะถ้าผู้สูงอายุท่านไหนที่ทำใจได้ก็จะกลับคืนสู่สภาพเดิมเร็วนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครทำใจไม่ได้ก็อาจจะส่งผลให้เกิดโรคซึมเศร้าได้เช่นกันนะคะแล้วโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่อยู่ตามลำพังอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องระมัดระวังด้วย สาเหตุต่อไปคือการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสถานะทางสังคมอันนี้ก็เห็นกันชัดๆอยู่แล้วนะคะตั้งแต่ พอใครก็แล้วแต่ที่เข้าอยู่ในวัย60นะคะช่วงเกษียณอายุแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นยศตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะรวมถึงบางท่านก็ถ้าไม่มีบำเหน็จบำนาญก็จะขาดรายได้ด้วยนะคะทีนี้ถ้าผู้สูงอายุท่านไหนที่ยังทำใจไม่ได้นะคะยังยึดติดกับตำแหน่งลาภยศสรรเสริญเนี่ยก็อาจจะต้อง สูญเสียความภาคภูมิใจของตัวเองนะคะอาจจะรู้สึก เหงานะคะรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าลงไปนะคะรวมถึงถ้าเกิดใครที่อาจจะไม่ได้มีเงินเก็บเงินออมไว้มากนักนะคะตอนช่วงทำงานเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของสถานะการเงินซึ่งอันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งเลยนะคะที่ทำให้ผู้สูงอายุหลายๆท่านเนี่ย ทำใจยอมรับการเปลี่ยนแปลงอันนี้ได้ยากแล้วก็อาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของสุขภาพจิตได้ด้วยนะคะ อีกเรื่องนึงค่ะคือการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความคิดนะคะคือมีคนพูดเสมอว่าเอ๊ะทำไมพอเราอายุมากขึ้นเราถึง ชอบย้ำคิดย้ำทำนะคะคิดซ้ำคิดซากนะคะลังเลบางทีก็หมกมุ่นในเรื่องของ เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะหรือว่าหมกมุ่นในเรื่องของในอดีตนะคะหรือว่าถ้าอยู่กับปัจจุบันก็อาจจะเกิดความรู้สึกวิตกกังวลหวาดกลัวนะคะอันนี้ก็จะเป็นความรู้สึกไม่ปลอดภัยความรู้สึกไม่ปลอดภัยอันนี้ไม่ได้หมายความถึงแค่ไม่ปลอดภัยในเรื่องของชีวิตอาจจะไม่ปลอดภัยในเรื่องของ การอยู่ในสังคมด้วยเช่นกันเช่นอาจจะกลัวถูกทิ้งอาจจะกลัวถูกคนเขารังเกียจนะคะว่าเราไม่มีงานการทำแล้วไม่มีรายได้อะไรเงี้ยนะคะ อีกเรื่องนึงที่เปลี่ยนแปลง กันมากนะคะแน่นอนก็คือในเรื่องของความทรงจำนะคะผู้สูงอายุ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะพบเจอกับปัญหาของความจำที่บางทีมันก็อาจจะ ช้าลงไปบ้างนะคะไม่ถึงกับลบเลือนไปหรือแบบไม่ได้เป็นสมองเสื่อมนะคะแต่ว่าบางทีค่ะเราก็ ความคิดของเราความจำของเรามันไม่ไวเหมือนสมัยที่เรายังเป็นหนุ่มเป็นสาวนะคะเพราะฉะนั้นบางทีค่ะบางทีเรา นึกอะไรเราก็นึกไม่ออกแล้วนึกชื่อใครเราก็นึกไม่ออกเลยนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่ อาจจะมีการหลงลืมไปได้บ้างนะคะซึ่งอันนี้ถ้าเกิดว่าใครเป็นไม่มากก็อาจจะไม่กระทบต่อการดำเนินชีวิตเท่าไหร่นักนะคะแต่ถ้าเกิดใครเป็นมากเนี่ย ก็อาจจะต้องหาทางที่จะ เยียวยารักษานะคะแล้วก็ลูกๆหลานๆที่อยู่ที่บ้านเนี่ยก็ต้องพร้อมที่จะทำความเข้าใจแล้วก็ให้การช่วยเหลือด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าปัญหาสุขภาพจิตที่ผู้สูงอายุมักจะพบเจอกันบ่อยๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะสิ่งแรกเลยที่ผู้สูงอายุจะพบมากก็คือ อารมณ์ที่แปรปรวนนะคะอารมณ์ที่แปรปรวนหมายถึงว่าผู้สูงอายุอาจจะมีอารมณ์ที่ เปลี่ยนแปลงได้บ่อยๆในวันเดียวกันนะคะอย่างเช่นบางทีก็อารมณ์ดีนะคะอาจจะอารมณ์ดีอยู่ได้ไม่นานก็เกิดอารมณ์หงุดหงิดรำคาญใจน้อยใจกับเรื่องบางเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มากระทบนะคะ ซึ่งอันนี้จะพบได้มากเลยนะในผู้สูงอายุที่อยู่ในช่วงวัยประมาณสักอายุ 60-70 ปีนะคะเป็นช่วงแรกๆที่ก้าวเข้าสู่วัยเกษียณเลยนะคะทีนี้อาการของอารมณ์แปรปรวนที่เห็นได้ชัดๆเลยนะคะก็คือ อย่างที่เมื่อกี้บอกคือการเปลี่ยนแปลงในหลากหลายอารมณ์ในแต่ละวันนะคะมีตอนเช้าอาจจะรู้สึกมีความสุขสนุกดีเพราะตอนบ่ายอาจจะรู้สึกซึมเศร้านะคะหรือตอนเย็นอาจจะรู้สึกโมโหแต่ถ้าเกิดอาการเปลี่ยนแปลงในอารมณ์เหล่านี้นะคะมันมีมากขึ้นหรือรุนแรงขึ้นนะคะ ก็อาจจะส่งผลต่อการทำให้เกิดภาวะซึมเศร้าได้ด้วยนะคะอารมณ์แปรปรวนที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนี่ยไม่ว่าจะเกิดจากความวิตกกังวลเกิดจากความเครียดที่เราจะต้อง พบเจอกับสิ่งรอบข้างที่อาจจะไม่ถูกใจเราสักเท่าไหร่นักเนี่ยถ้าเกิดเราปล่อยให้มันเป็นไปมากๆเนี่ยมันก็จะส่งผลให้เกิดอาการเจ็บป่วยทางด้านร่างกายด้วยเช่นกันนะคะแล้วแน่นอนค่ะเมื่อกี้ที่เราพูดถึงในเรื่องของฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงในร่างกายในช่วงวัยทองมันก็ส่งผลต่ออารมณ์แปรปรวนได้เช่นกันนะคะทีนี้เรามาดูค่ะว่าสัญญาณที่บอกให้เราสังเกตเห็นได้ นะคะคร่าวๆว่าผู้สูงอายุท่านไหนที่เริ่มมีอารมณ์แปรปรวนแล้วหรือเปล่านะคะนั่นคือนอกจากการสังเกตในเรื่องของอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงในแต่ละวันแล้วนะคะเราอาจจะมองว่าบางครั้งเนี่ยผู้สูงอายุที่มีอารมณ์แปรปรวนอาจจะมีอาการเหล่านี้ร่วมด้วยนะคะเช่นอาจจะเกิดความวิตกกังวลหงุดหงิดนะคะสับสนหลงลืมนะคะบางทีก็อาจจะมีสมาธิสั้นนะคะหรือหันไปดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพิ่มมากขึ้นเพื่อบรรเทาความวิตกกังวลนะคะบางคนถ้าเป็นมากๆค่ะก็อาจจะแบบเกิดภาพหลอนนะคะเกิดอารมณ์ซึมเศร้าได้นะคะหรือบางทีก็อาจจะแบบไม่ใช้เหตุใช้ผลที่ดีนะคะใช้ดุลพินิจที่ไม่เหมาะสมหรืออาจจะ ขาดสมาธิเนี่ยทำให้ ประมาทเลินเล่อทำอะไรผิดพลาดนะคะหรือมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม บางคนอาจจะส่งผลนะถึงการอาการที่แบบเบื่ออาหารนะคะเหนื่อยล้านะคะหรือบางที ก็เกิดอาการนอนไม่หลับนะคะอันนี้ก็พบเจอได้มากนะคะเพราะฉะนั้นถ้าผู้สูงอายุท่านไหนที่ มีความรู้สึกว่าตัวเองอารมณ์ไม่ค่อยปกตินะคะแล้วมีอาการต่างๆที่เมื่อกี้ก็พูดไปประกอบขึ้นมาด้วยเนี่ยอันนี้ก็อย่านิ่งนอนใจนะคะอาจจะต้องเข้าไปปรึกษาคุณหมอนิดนึงนะคะว่าเอ๊ะเราเกิดอาการอารมณ์แปรปรวนหรือเปล่านะคะแล้วซึ่งคุณหมอถ้าท่านตรวจได้แล้วท่านก็อาจจะให้ยาหรือให้ข้อแนะนำยังไงที่จะปรับเปลี่ยนอารมณ์ของเราให้ดีขึ้นได้นะคะ ต่อไปก็คืออารมณ์เครียดค่ะผู้สูงอายุก็จะมีอารมณ์เครียดได้ง่ายนะคะบางคนก็บอกโกรธง่ายนะอารมณ์เสียง่ายเลยบางที คือผู้สูงอายุบางรายอะค่ะอาจจะ ไม่สามารถที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจได้นะคะก็อาจจะ หรือแม้กระทั่งสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างเช่นเมื่อกี้ที่บอกคือในช่วงเกษียณอายุใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะส่งผลให้ผู้สูงอายุบางท่านนะคะเกิดความเครียดนะคะทีนี้เกิดความเครียดนานๆก็อาจจะเกิดความเครียดสะสมเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆนะคะทีนี้พอเกิดความเครียดสะสมแล้วก็อาจจะ มักจะแสดงออกมาทางภาษากายให้เห็นนะคะอย่างเช่นอาจจะเกิดอาการย้ำคิดย้ำทำนะคะพูดซ้ำหงุดหงิดวิตกกังวลนอนไม่หลับนะคะซึ่งภาวะเครียดแบบนี้ค่ะในบางครั้งเนี่ยก็อาจจะส่งผลกระทบต่อร่างกายเช่นกันอาจจะส่งผลให้ผู้สูงอายุคือพอเครียดมากๆแล้วก็ปวดศีรษะเนาะปวดศีรษะเป็นไมเกรนหรือแม้กระทั่งบางครั้งก็ส่งผลต่อระบบย่อยอาหารนะคะเช่นทานอาหารแล้วก็อาหารไม่ย่อยมีกรดในกระเพาะนะคะหรือทำให้เป็นแผลในกระเพาะอาหารนะหรือบางคนเครียดมากๆก็เกิดความดันโลหิตสูงได้เช่นกันนะคะทีนี้เรามาดูค่ะว่าสัญญาณที่บอกว่าเราเกิดความเครียดแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะอันแรกก็คือ ก็บางทีนะคะมันก็แสดงออกมาทางปฏิกิริยาของใบหน้าอย่างเช่น อันนี้อาจจะมีใบหน้าที่เกร็งนะคะหรือบางครั้งอาจจะแสดงออกในปฏิกิริยาของพฤติกรรมอื่นเช่นอาจจะมีการกัดฟันเวลาที่เราโมโหนะหรือเกร็งตัวนะคะกำหมัดหรือบางทีก็หน้านิ้วคิ้วขมวดอย่างเงี้ยนะคะหรือถอนหายใจบ่อยๆอันนี้ก็แสดงออกว่าเราเกิดความเครียดแล้วนะคะบางคนก็จะปวดร้าวตั้งแต่ศีรษะลงมาต้นคอนะคะลงมาที่หลังคือปวดไปหมดเลยนะคะหรือบางคนก็อาจจะแสดงออกมาว่า เกี่ยวกับเรื่องของระบบย่อยนะคะเช่นปวดท้องนะคะหรือแม้กระทั่งอาหารไม่ย่อยเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วเบื่ออาหารคือบางคนก็พอเครียดมากๆก็ทานอาหารไม่ลงนะคะ แล้วก็อีกอาการหนึ่งที่เห็นได้มากก็คือหงุดหงิดโมโหง่ายโกรธง่ายนะคะใครพูดด้วยนิดหน่อยก็ผิดหูแล้วนะคะไม่พอใจชวนทะเลาะนะคะหรือบางทีก็ เรื่องไม่เป็นเรื่องก็จะมีอารมณ์รุนแรงทีนี้พอเวลาที่โกรธเราก็จะมี ลักษณะของการอาการหัวใจเต้นเร็วนะคะอันนี้ก็จะทำให้ เกิดอาการหอบเหนื่อยได้นะคะหรือ บางคนก็จะ เครียดถึงขนาดนอนไม่หลับนะคะหรือนอนหลับยากนะคะ อีกอาการหนึ่งที่พบเจอมากเลยก็คือในเรื่องของอารมณ์ซึมเศร้าอันนี้ผู้สูงอายุก็เป็นกันเยอะนะคะซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะเป็นสูงวัยหรือเป็นวัยเด็กนะคะเรื่องโรคซึมเศร้าเนี่ยก็พบเจอได้มากขึ้นนะคะ คือโรคซึมเศร้าเนี่ยค่ะอาจจะเกิดจากสารสื่อประสาทในสมองที่ทำงานผิดปกตินะคะอาจจะมีแค่อาการซึมเศร้าเล็กๆน้อยๆไปจนกระทั่งถึงอาการซึมเศร้าที่รุนแรงมากๆนะคะ แล้วก็อาจจะแสดงออกมาเป็นพฤติกรรมที่น่าวิตกกังวลนะคะไม่ว่าจะเป็นการเก็บตัวนะคะไม่ค่อยชอบเข้าสังคมนะเคยเป็นคนที่สนุกสนานร่าเริงมีเพื่อนเยอะก็กลายเป็นคนที่เก็บตัวนะไม่พบกับเพื่อนไม่ออกนอกบ้านพูดน้อยเบื่ออาหารน้ำหนักลดอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันเนี้ยก็ในบางครั้งนะถึงแม้อาการซึมเศร้าจะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการทำงานของสมองโดยตรงนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้มีอาการซึมเศร้าเป็นเวลานานๆแล้วก็ ทำให้มันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลให้เราเกิดความรู้สึกว่าเราไม่อยากอยู่แล้วเราไม่อยากอยู่ในโลกนี้แล้วอาจจะแบบทำให้ผู้สูงอายุบางรายอาจจะรู้สึกว่าอยาก เสียชีวิตอยากจบชีวิตไปได้อยากฆ่าตัวตายแล้วนะไม่อยากอยู่แล้วอะไรเงี้ยทีนี้สัญญาณที่บ่งบอกว่าเรามีอาการซึมเศร้ามีอะไรบ้างนะคะเรามาดูกันเพื่อเอาไว้คอยสังเกตนะคะอย่างเช่น การเปลี่ยนแปลงในเรื่องบุคลิกภาพอันที่หนึ่งเนี่ยคือ อันนี้สังเกตได้ชัดเลยนะจากคนที่เคยอาจจะเคยเป็นคนสนุกสนานตลกเฮฮานะคะร่าเริงแจ่มใสหรือมองโลกในแง่ดีก็อาจจะเปลี่ยนไปแบบคนละทิศคนละทางเป็นคนละขั้วกันเลยนะคะอาจจะกลายเป็นคนที่ พูดน้อยลงนะคะแล้วก็ไม่ร่าเริงไม่หัวเราะไม่ คือกลายเป็นมองโลกในแง่ร้ายไปเลยนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือเมื่อกี้ที่บอกคือเก็บตัวแยกตัวออกจากสังคมนะคะไม่ออกไปพบปะเพื่อนฝูงเหมือนอย่างเคยนะคะหรือว่าไม่ยอมพูดกับคนในครอบครัวเลยนะคะเก็บตัวอยู่ในห้องคนเดียวอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ยอมทานข้าวอย่างเงี้ยนะคะน้ำหนักตัวก็ลดลงนะเวลาชวนทานข้าวอะไรก็ไม่ทานหรือทานได้น้อยนะคะหรือบางทีบางคนนะคะลักษณะอาการซึมเศร้าก็มีเป็นตรงกันข้ามได้ก็คือทานเยอะขึ้นน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ที่พบเจอบ่อยก็คือขาดความสนใจในกิจกรรมต่างๆที่อยู่ในชีวิตประจำวันอย่างเช่นบางคนชอบกีฬาบางคนชอบทำงานอดิเรกอย่างเงี้ยก็ไม่สนใจแล้วนะคะไม่อยากจะทำหรือทำไปนิดๆหน่อยๆก็เหนื่อยล้าไม่มีแรงไม่มีความกระตือรือร้นที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรที่สนุกสนุกหรือทำอะไรที่เป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ บางคนค่ะอาจจะส่งผลกระทบต่อ การทำให้รู้สึกว่าวิตกกังวลนะคะคิดช้านะทำอะไรก็ช้าลงนะแล้วก็มีความพูดอาจจะมีคนพูดอยู่บ่อยๆว่ารู้สึกว่าตัวเองไร้ค่ารู้สึก ผิดหรือว่ารู้สึกหมกมุ่นกับความล้มเหลวต่างๆที่ผ่านมาในอดีตนะโทษตัวเองนะบางคนก็จะ มีอาการขาดสมาธินะคือสมาธิสั้น มีปัญหาเรื่องความจำนะคะจำเรื่องราวนู่นนี้นั่นไม่ได้แล้วนะคะหรือว่า อาจจะพูดถึงความตายบ่อยๆนะคะอันนี้ก็ต้องคอยระมัดระวังด้วยนะคะแล้วก็ปัญหาการนอนไม่หลับก็พบเจอบ่อยเหมือนกัน ทีนี้อาการอื่นๆที่เราอาจจะพบได้เกี่ยวกับจิตใจของผู้สูงอายุนะคะก็อาจจะมีนอกจากที่พูดมาก็อาจจะมีในเรื่องของความน้อยใจนะคะเป็นคนจะพูดเสมอนะคะว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่มักจะขี้น้อยใจนะโดยเฉพาะ คนที่เคยมีแบบคนเอาอกเอาใจเคยดูแลสมัยที่ยังทำงานอยู่นะคะทีนี้พอปลดเกษียณแล้วอยู่ลำพังแล้วก็ไม่มีคนดูแลก็จะขี้น้อยใจนะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคนรักนะไม่มีคนดูแล นะคะแล้วก็บางคนก็มีอารมณ์โกรธง่ายนะคะคือใครพูดไม่ดีหน่อยหรือใครพูดไม่เข้าหูหน่อยก็จะโกรธนะคะคิดมากอันเนี้ยมันจะมากับเรื่องโกรธง่ายนะคะคือทั้งที่แบบจริงๆไม่มีใครพูดหรือทำอะไรให้ ตั้งใจจะทำให้โกรธเลยก็จะมีความรู้สึกว่าพูดไม่เข้าหูแล้วก็จะมีความหวาดระแวงนะคะแล้วก็คิดตลอดเวลาว่าคนรอบข้างไม่ชอบเราหรือแบบมีอคติต่อเราอย่างเงี้ยนะคะ บางคนก็อาจจะแสดงอาการว่ามีความรู้สึกเศร้าสร้อยนะหงอยเหงาเหงาอยู่บ้านขาดเงินขาดเพื่อนนะเจ็บป่วยร่างกายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะสิ้นหวังนะคะพอเป็นมากๆก็จะรู้สึกสิ้นหวังไม่มีรู้สึกว่าตัวเองไม่มีประโยชน์หมดอาลัยตายอยากในชีวิตนะไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ต่อไปทำไมอันนี้เราจะได้ยินผู้สูงอายุพูดบ่อยๆโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่อาจจะแบบมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะอันนี้ก็พบได้มากนะคะหรือบางคนก็จะแบบคิดถึงแต่อดีตนะคะย้อนพูดถึงแต่อดีตชอบเล่าเรื่องอดีตซ้ำๆนะคะแล้วนี่คนรอบข้างเขาก็ไม่ค่อยอยากจะฟังเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็จะทำให้คนรอบข้างเบื่อได้นะคะ ก็จู้จี้ขี้บ่นนะคะอันนี้ก็เจอบ่อยเหมือนกันนะคะ ผู้สูงอายุบางท่านอาจจะมีลักษณะของการชอบแบกภาระนะคะคือพอตัวเอง อายุเยอะขึ้นแล้วนะคะไม่ได้ทำงานแล้วก็จะ ชอบ หางานมาทำนะคะอย่างเช่นช่วยดูแลลูกหลานนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะจะทำให้ท่านไม่เหงาแต่ว่าจริงๆบางทีบางท่านเนี่ยแบกภาระทุกอย่างเอาไว้ที่ตัวเองเลยนะคะทำทุกอย่างเองหมดเลยอย่างเงี้ยแล้วก็เหนื่อยนะคะพอสูงอายุมากรับผิดชอบมากก็เหนื่อยนะคะนี่ก็พบได้มากนะคะทีนี้อาการแบบไหนที่เข้าข่ายว่าจะเป็นสุขภาพจิตที่เกิดอันตรายต่อผู้สูงอายุซึ่งญาติพี่น้องควรจะต้องระวังแล้วนะคะก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้สูงอายุมีรูปแบบการดำเนินชีวิตประจำวันที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะเช่นอาจจะซูบผอมลงหรือดูเหนื่อยกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อันนี้ก็ต้องคอยระมัดระวังแล้วหรือแบบรูปแบบการนอนที่ผิดปกติไปนะคะมีอาการง่วงซึมตอนกลางวันตอนกลางคืนไม่ยอมนอนอย่างเงี้ยนะคะหรือว่า อารมณ์แปรปรวนอย่างที่เมื่อกี้บอกไปนะคะฉุนเฉียวง่ายหงุดหงิดง่ายหรือแบบไม่พูดไม่จากลายเป็นคนเก็บตัวอย่างเงี้ยนะคะ พวกอาการเหล่านี้ค่ะก็ต้องระมัดระวังนะคะทีนี้แนวทางการดูแลสุขภาพจิตของผู้สูงอายุที่จะทำให้ผู้สูงอายุมีจิตใจที่ดีนะคะก็คืออันแรกก็คือต้องเราในฐานะผู้ดูแลนะคะหรือคนในสมาชิกในครอบครัวก็ต้องให้เกียรตินะให้เกียรติผู้สูงอายุยอมรับในการตัดสินใจยอมรับในบทบาทและความสำคัญของผู้สูงอายุ นะคะอยู่เสมอนะคะให้ท่านรู้สึกว่าท่านมีคุณค่านะคะแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของการทำกิจกรรมต่างๆนะคะในแต่ละวันนะคะให้ท่านมีความรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะคะชวนท่านเล่นกีฬาเล่นดนตรีนะคะหรือชวนทำงานศิลปะงานอดิเรกที่ท่านชอบทำอย่างเงี้ยก็อาจจะชวนท่านทำเป็นประจำนะคะฝึกสมองค่ะชวนท่านเล่นเกมต่างๆนะคะเพื่อให้ท่านใช้ความคิดนะคะอยู่เสมอนะคะส่งเสริมในเรื่องของการออกกำลังกายอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะผู้สูงอายุจำเป็นจะต้องได้รับการออกกำลังกายทุกๆวันนะคะอย่างน้อยวันละ 15-30 นาทีนะคะอันนี้ก็ถ้าท่านไม่อยากออกกำลังกายเองเราก็ต้องชวนท่านออกกำลังกายด้วยนะคะแล้วที่สำคัญคือต้องหมั่นสังเกตความผิดปกติต่างๆอย่างที่เมื่อกี้บอกไปนะคะคือถ้าดูเมื่อไหร่ก็ตาม2-3 วันรู้สึกว่าท่านผู้สูงอายุมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากปกติธรรมดาไม่ว่าจะเป็นนิสัยใจคอหรือกิจวัตรประจำวันอันนี้เราก็ต้องคอยหมั่นสังเกตว่ามีอะไรมารบกวนจิตใจท่านหรือเปล่านะคะ ที่สำคัญอีกอันนึงที่จะช่วยได้ก็คือว่าการที่ให้ผู้สูงอายุได้พบปะกับบุคคลในครอบครัวที่ท่านรักนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกหลานเพื่อนหรือเพื่อนบ้านเนี่ยคือผู้สูงอายุท่านก็จะมีความสุขมากๆเลยเวลาที่มีลูกหลานห้อมล้อมนะคะ แล้วเวลาที่อยู่กับท่านในบ้านเนี่ยก็ต้องระมัดระวังให้เกิดความสงบภายในบ้านนะคะอันนี้หมายความว่าคือเราต้องไม่เอาเรื่องกวนใจต่างๆเนี่ยไปให้ผู้สูงอายุรับฟังนะคะก็คือ อยู่กันด้วยความสงบนะคะผ่อนคลายนะคะปล่อยวางนะคะรวมถึงการปรับเปลี่ยนบรรยากาศในบ้านให้ผู้สูงอายุรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะคะมีความรู้สึก สนุกสนานอยู่ทุกวันนะคะจริงๆแล้วความสุขของผู้สูงวัยเนี่ยค่ะเกิดได้ด้วยความรักความเข้าใจของผู้ที่อยู่ใกล้ชิดและสมาชิกในครอบครัวอย่างมากๆเลยนะคะ เวลาที่ เราอยู่กับท่านนะคะเราก็อาจจะชวนท่านพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์หรือเหตุการณ์ที่ประทับใจในอดีตที่ผู้สูงอายุมีความรู้สึกดีนะคะหรือ ทำยังไงก็แล้วแต่ให้ผู้สูงอายุรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงในร่างกายและจิตใจตามวัยที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้สร้างปัญหาอะไรให้กับท่านหรือกับลูกหลานค่ะทุกคนยังสามารถที่จะมีความสุขอยู่กับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมาได้นะคะรวมถึง ถ้าในกรณีที่ผู้สูงอายุเกิด ต้องพบเจอกับโรคภัยไข้เจ็บใดๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคเรื้อรังหรือโรคอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาคุกคามในชีวิตเนี่ยคือการที่จะก้าวข้ามผ่านหรือรับมือกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆสำหรับผู้สูงอายุโดยลำพังเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสพอสมควรนะคะแต่ว่าถ้าท่านได้รับกำลังใจจากคนในครอบครัวนะไม่ว่าจะเป็น ลูกหลานนะคะหรือญาติพี่น้องเนี่ยก็จะทำให้ช่วยให้ท่านมีกำลังใจแล้วก็สามารถที่จะต่อสู้ฝ่าฟันไปกับโรคภัยต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นได้นะหรือแม้กระทั่งอย่างที่เมื่อตอนต้นบอกไปค่ะถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านเกิดที่จะต้องเผชิญกับการสูญเสียสมาชิกในครอบครัวนะไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ที่อยู่ในบ้านที่ท่านรักเนี่ยค่ะแล้วท่านมีคนที่อยู่รอบๆตัวท่านที่ช่วย ให้กำลังใจท่านนะคะแล้วก็ให้ท่านช่วยให้ท่านก้าวผ่านเหตุการณ์ที่อยู่ในช่วงการสูญเสียนั้นไปได้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะถ้าเกิดว่าคนในบ้านสมาชิกในบ้านสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านอารมณ์ทางด้านพฤติกรรมนะคะของผู้สูงอายุที่เปลี่ยนแปลงไปในด้านลบอย่างนี้ก็อย่านิ่งนอนใจนะคะก็ต้องควรจะต้องพาไปปรึกษาแพทย์นะคะแล้วก็ไปตรวจดูซิว่าท่านมีอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่านะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ค่ะก็หมดเวลาลงอีกแล้วนะคะสำหรับท่านผู้ฟังท่านไหนนะคะที่มีข้อสงสัยหรืออยากจะรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับผู้สูงอายุนะคะหรือผู้ที่อยู่ในวัยเกษียณก็อย่าลืมนะคะเขียนมาคุยกันได้สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะขอขอบคุณที่ติดตามรับฟังรายการนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ